ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับ Itsaree นะครับ ในคลิปนี้เรามาซ่อมตู้เย็นกันนะครับ อาการของตู้เย็นก็คือ ไม่เย็นนะครับ ไม่เย็นแต่ มีไฟติดนะครับเปิดที่ในตู้มีไฟติดนะครับแต่ก็ไม่เย็นนะครับ เราก็มาซ่อมกันนะครับในคลิปนี้นะครับซึ่งเราสามารถทำเองได้นะครับแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับก็ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับเราสามารถซ่อมเองได้นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครับเรามาดูการทำงานของตู้เย็นก่อนนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัว คอมตู้เย็นนะครับ มันมีหน้าที่ในการดูดนะครับ ดูดสารทำความเย็นนะครับเข้า นะครับ เข้าแล้วมันก็อัดสารทำความเย็นนะครับออก นะครับ ผ่านแคปทิวนะครับแล้วบีบอัดฉีดเป็นฝอยละอองนะครับแล้วก็ผ่านท่อนะครับเข้าไปในตู้เย็นนะครับเพื่อทำความเย็นนะครับสารทำความเย็นที่ถูกฉีดเข้าไปนะมันจะมีความเย็นมากนะครับเมื่อมีความเย็นนะครับมันก็จะเข้าไป ในตู้เย็นนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนอากาศในตู้เย็นนะครับจากนั้นสารทำความเย็นก็จะวิ่งกลับ มาเหมือนเดิมนะครับวนกลับมาเหมือนเดิมผ่านท่อดูด แล้วก็ ตัวคอมตู้เย็นนะครับมันก็จะอัด สารทำความเย็นกลับไปอีกรอบวนไปอยู่แบบนี้นะครับโดยที่สารทำความเย็นเนี่ยจะไม่หายไปไหนนะครับพูดง่ายๆคือน้ำยาของตู้เย็นเนี่ยจะไม่หายไปไหนยกเว้นมีการแตกการรั่วเท่านั้นนะครับ ซึ่งในการซ่อมนะครับเราไม่ต้องไปยุ่งเลยกับสารทำความเย็นนะครับเรามาดูว่าตัวคอมตู้เย็นตัวเนี้ย มันใช้ได้ไหมนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว แคปตัวคาปานะครับตัวเก็บประจุ ใช้ได้ไหมนะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวเทอร์โมสตัทตัวแบบนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ ในตู้เย็นนะครับไว้หมุนตัวเลข1 2 3ปรับความเย็นนะครับ มี3ตัวนี้ตัวนี้เสีย ตัวนี้เสียหรือตัวนี้เสีย นะครับแต่ ในกรณีนะครับถ้าคอมตู้เย็นเนี่ย มันเสีย ท่านไม่ต้องซ่อมหรอกครับซื้อตู้เย็นใหม่เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ตู้เย็นมันราคาไม่แพง นะครับแต่ถ้าอย่างเทอร์โมสตัทตัวนี้นะครับเทอร์โมนี้เสียนะครับ ก็ซื้อใหม่ก็100 กว่าบาทนะครับหรือว่าตัว แคปเก็บประจุเสียก็ซื้อใหม่ก็100 กว่าบาทนะครับตรงนี้เราสามารถซ่อมเองได้นะครับเริ่มตั้งแต่ตัว คอมตู้เย็นก่อนนะครับคือตัวนี้นะครับ คอมตู้เย็นนั้นก็จะมีขาอยู่3ขานะครับที่ออกมานะครับ มีขาสตาร์ทนะครับ ขา common นะครับแล้ว ขา run นะครับ ทีนี้เรามาดู รายละเอียดตรงภายในตัวคอมตู้เย็นนะครับ มันก็จะเป็น ลักษณะของขดลวดนะครับ อันแรกหนึ่งก็จะเป็นขดสตาร์ทนะครับ ก็จะเป็นขดลวดอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นขด C นะครับ เป็นขา C คือ common นะครับ ต่อไปจะเป็น run นะครับ ซึ่งการทำงานของมันนะครับ เวลาเราจ่ายไฟเข้านะครับ อันนี้เป็นสายลายนะครับ จ่ายมานะครับ มานี่นะครับ ก็ให้ขด C นะครับ แล้ว ส่วนสาย neutral นะครับ ก็จะมาเข้านี้นะครับ แล้วผ่านที่ตัว เก็บประจุหรือตัว C นะครับ ตัว C ตัว cap run นะครับ มาที่ขดสตาร์ทนะครับ แล้วอีกทางหนึ่งนะครับ ก็วิ่งมานี่นะครับ ไปที่ขด run นะครับ ทีนี้ลักษณะการทำงานของมันนะครับ ไฟนะครับ จากสายไฟนี่คือปลั๊กไฟนะครับ นี่คือปลั๊กไฟ แล้วมันจะมี2สายคือสายลายกับสาย neutral นะครับ คือไฟบ้านนะครับ ไฟนะครับมันก็จะวิ่งผ่านนะครับ ผ่านสายลายกับสาย neutral นะครับ คือสายลายนะครับ มันก็จะเข้าจุดนี้ของเทอร์โมสตัท เข้าจุดนี้นะครับ ไฟวิ่งมานะครับ ไฟวิ่งมานะครับ ไฟบ้านนะครับ 220 โวลต์นะครับ เส้นลายนะครับ ผ่านมาที่ เทอร์โมสตัทนะครับ เป็นสวิตช์นะครับ ในการเปิดปิดไฟนะครับ ในการเปิดปิดไฟนะครับ อีกเส้นหนึ่งเส้น neutral นะครับ ก็มาอีกข้างหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เมื่อเราเปิดตู้เย็นนะครับ ไฟก็จะวิ่งผ่านนี่นะครับ มาที่ขดลวด C common นะครับ แล้ว สาย neutral ก็อยู่มาทางนี้นะครับ ผ่าน ตัวเก็บประจุหรือตัว cap นะครับ แล้วมานี่นะครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งก็มาที่ขด run นะครับ ตัวตู้เย็นก็จะทำงาน ตัวตู้เย็นก็จะทำงาน เมื่อทำงานได้ความเย็นในอุณหภูมิที่เรากด ตั้งไว้แล้วนะครับ ตัวเทอร์โมสตัทคือตัวนี้นะครับ มันก็จะตัดอุณหภูมิ คือมันจะตัดต่อไฟนะครับ ตัดต่อไฟออกจากกันเลย สวิตช์ปิดไฟเลย อย่างนี้นะครับ ไฟก็ไม่สามารถวิ่งไปได้นะครับ เพราะว่ามันตัดไฟ นะครับ เพราะมันตัดไฟ การทำความเย็นก็จะหยุดลง นะครับ เมื่ออุณหภูมิเริ่มร้อนขึ้นนะครับ เริ่มสูงขึ้น มันก็จะต่อไฟเข้าไปเหมือนเดิม โดยผ่านเทอร์โมสตัทตัวนี้นะครับ ต่อไฟเข้าไปเหมือนเดิม เพื่อทำความเย็นอีก มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ ในการตรวจเช็คนะครับ เรามาเริ่มตรวจเช็คตัว ตัวคอมตู้เย็นก่อนนะครับ ในการตรวจเช็คก็คือ ในการตรวจเช็คนะครับ เราใช้มิเตอร์ดิจิตอลวัดนะครับ ขา3ขานี้นะครับ คือวัดความต้านทานนะครับของ ขดสตาร์ทนะครับขด run นะครับ แล้วก็ขา C นะครับ จากความต้านทานขดสตาร์ทนะครับไป C นะครับ ซึ่งค่าความต้านทานที่จะได้นั้นก็คือขดสตาร์ทเนี่ยมันจะยาว มันจะมีค่าความต้านทานมากนะครับ ส่วน ขด run นะครับ ขดลวดเนี่ยมันจะสั้นค่าความต้านทานก็จะน้อยนะครับ ส่วน ถ้าวัดค่าความต้านทานระหว่าง สตาร์ทกับ run นะครับ ก็จะได้ค่าความต้านทานทั้ง2ตัวเนี้ยรวมกัน นะครับ โอเคนะครับ เรามาวัดเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ตามนี้ก็คือ คอมตู้เย็นเสียนะครับ ตั้งย่านวัดไปที่ วัดค่าความต้านทานนะครับ โดยวัดที่ขา3ขาของ คอมนะครับ ขาแรกนะครับจะเป็น ขดสตาร์ทนะครับกับ common นะครับ สตาร์ทกับ common นะครับ ถอดออกก่อนนะครับ จะเห็นขา3ขานี้เลยนะครับ นี่คือขาไฟเข้านะครับของคอมตู้เย็นนะครับ ขานี้เป็นขาสตาร์ทนะครับ อันนี้ขา C นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ขา run นะครับ ขา run นะครับ ซึ่งเราวัดทุกขานะครับ ซึ่งเป็นการวัดค่าความต้านทานนะครับ เอาขา สตาร์ทกับขา common ก่อนนะครับ ได้ค่าความต้านทานอยู่ที่ 29.4 นะครับ ประมาณ 29.4 นะครับ ขา common กับขาสตาร์ทนะครับ ก็ 29.4 นะครับ ต่อไปนะครับ ขา run นะครับกับขา common นะครับ 37.2.3 นะครับ ประมาณ 37.3 นะครับ อันนี้ 37.3 ต่อไปขาสตาร์ทกับขา run นะครับ 66.1 นะครับ 66.1 โอห์มนะครับ .1 โอห์มนะครับ ทีนี้เรามาดูมาอ่านค่านะครับ ค่าความต้านทานนะขดลวดนะครับขา C นะครับไปขา S ไปขา C นะครับ 29.4 นะครับค่าความต้านทานของขดลวดนะครับขา C ไปขารัน 37.3 นะครับสองค่ารวมกันต้องได้ค่านี้นะครับ ได้ค่านี้ 66.1 นะครับ คราวนี้เรามารวมกัน 29.4 บวก 37.3 นะครับมันก็จะได้อยู่ที่ 66.7 นะครับ ก็แสดงอยู่ในค่าที่รับได้นะครับก็คืออยู่ที่ 66 ค่าความต้านทานอยู่ที่ 66 นะครับสองขาขา S กับขารันนะครับแสดงว่าขดลวดในมอเตอร์นะครับทำงานปกตินะครับไม่ได้เสียนะครับไม่ได้เสียนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาตรวจเช็ค ตัว C คือตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ คือตัวนี้นะครับ คือตัวนี้นะครับ ว่ามันมีการเก็บประจุไหมนะครับหรือมีการลดค่าไหมนะครับ ซึ่งในการตรวจเช็คนะครับเราก็เช็คสองข้างของ ตัวแคปเลยนะครับตัวเก็บประจุนะครับ นี่ตัวเก็บประจุข้างในนี้นะครับนี่คือสายที่ต่อออกมานะครับ เราก็ วัดหาค่า เนี่ยครับ ค่าตัวค่าการเก็บประจุนะครับอันนี้3ไมโครฟารัดนะครับตัวนี้ก็เก็บประจุ3ไมโครฟารัดเหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับตัวนี้นะครับ3ไมโครฟารัดนะครับทีนี้ในการวัด ใช้มิเตอร์ดิจิตอลวัด ตั้งย่านวัดไปที่วัดค่า การเก็บประจุนะครับที่เป็นไมโครฟารัดนะครับ มันจะขึ้นว่า NF ตรงนี้นะครับ แล้วก็วัดค่านะครับการเก็บประจุนะครับ นี่คือสายที่ต่อออกมานี้นะครับ สายที่ต่อออกมานะครับวัดค่าได้เลยนะครับ ใช้มิเตอร์ วัดค่าทั้ง สายสองข้างของมันเลยนะครับ ตัวเก็บประจุนะครับวัดค่าได้ 2.778 ไมโครฟารัด ซึ่งค่าปกติมันอยู่ที่3ไมโครฟารัด ซึ่งก็อยู่ในสถานะที่รับได้นะครับแต่ถ้าลดค่าไปที่2ไมโครฟารัดหรือ1ไมโครฟารัด หรือวัดค่าไม่ได้เลยนะครับแสดงว่าตัวนี้เสีย ครับอันนี้คือไม่เสียนะครับอยู่ในสถานะที่รับได้นะครับแต่ถ้าตัวนี้เสียนะครับ วัดค่าไม่ได้ตามที่มันบอกนะครับ ก็ซื้อเปลี่ยนนะครับตัวนี้ก็100 กว่าบาทนะครับเพราะตัวนี้มันมีหน้าที่ในการเก็บประจุนะครับเพื่อที่จะช่วยในการสตาร์ทของตัว คอมตู้เย็นนะครับถ้าไม่มีตัวนี้นะครับคอมตู้เย็นก็ไม่สามารถที่จะสตาร์ท ได้นะครับ มอเตอร์ในคอมมันก็ไม่สามารถทำงานได้นะครับสรุปแล้วคือคอมตู้เย็นไม่เสียนะครับแล้วก็ตัว เก็บประจุตัวนี้ก็ไม่เสียนะครับไม่เสียคราวนี้เราไปดู เทอร์โมสตัทนะครับ คราวนี้เรามาตรวจเช็คเทอร์โมสตัทนะครับ ไฟนะครับ มันจะมีไฟสายต่อไปเนี้ยนะครับ มันจะต่อไปที่เทอร์โมสตัทนะครับ สองเส้นนี้นะครับ ต่อไปที่เทอร์โมสตัทสองเส้นนี้นะครับ ทีนี้ อันนี้คือเทอร์โมสตัทที่อยู่ ข้างหน้านะครับ อันนี้เป็นเทอร์โมสตัทนะครับ ไฟมันสองเส้นนี้มันก็จะต่อ ลักษณะนี้นะครับ ต่อลักษณะนี้ ต่อลักษณะนี้นะครับ ต่อลักษณะนี้ไปข้างหน้านะครับ เวลาเราเสียบปลั๊กไฟนะครับไฟมันก็จะมานะครับวิ่งผ่านเทอร์โมสตัทเทอร์โมสตัทก็จะต่อไฟวิ่งผ่านออกขานี้ นะครับวิ่งผ่านออกขานี้นะครับถ้ามันไม่ต่อไฟมันก็จะตัดอยู่แค่นี้แหละครับ ก็จะตัดอยู่แค่นี้วิธีการตรวจเช็คนะครับเช็คว่ามันทำให้ไฟวิ่งผ่านมันตัวมันหรือเปล่านะครับ ตั้งย่านวัดไปที่ มิเตอร์บัตเตอร์เสียงนะครับ เวลาเอาเข็มแตะกันเนี่ย มันจะมีเสียงดังมันหมายความว่า สายไฟเนี่ยมีการเชื่อมต่อเข้าหากัน มันจะมีเสียงดังนะครับแต่ถ้าคราวนี้เรามาวัดดูนะครับว่ามีการเชื่อมต่อเข้าหากันไหมสายไฟนะครับสองเส้นนี้นะครับ ไม่มีเสียงนะครับแสดงว่าเทอร์โมสตัทนี่เสีย ไม่เชื่อมต่อเข้าหากันนะครับในกรณีที่ เทอร์โมสตัทตัด ไม่ให้ไฟเชื่อมต่อก็ต่อเมื่ออุณหภูมิในตู้เย็นน่ะ เย็นนะครับเย็นมากแล้วมันก็จะตัดการทำงานนะครับทีนี้อุณหภูมิตอนนี้ก็อุณหภูมิปกตินะครับเป็นอุณหภูมิภายนอกนะครับเทอร์โมสตัทมันก็ไม่ต่อการทำงานนะครับแสดงว่าเทอร์โมสตัทเนี่ยเสียนะครับปกติมันต้องต่อการทำงานนะครับ ก็สรุปแล้วก็คือ ตัวเทอร์โมสตัทเสียนะครับ ก็เปลี่ยนนะครับก็เปลี่ยน หากเราวัดแล้วเราก็ยังไม่มั่นใจอีกว่าเทอร์โมสตัทเสียไม่เสียนะครับเราก็ต่อตรงเลยโดยไม่ผ่านเทอร์โมสตัทต่อสายลายมาทางลายเลยนะครับต่อสายลายมาที่ มาที่มอเตอร์นะครับ แล้วก็ต่ออีกเส้นหนึ่งมาที่มอเตอร์ฝั่งนี้นะครับ ต่อสายลาย2เส้นนี้เข้าเส้นนี้2เส้นนี้เลยนะครับเนี่ย2เส้นนี้กับเส้นแดงเส้นนี้นะครับ ต่อตรงเลยแล้วก็เสียบปลั๊ก คอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานนะครับคอมเพรสเซอร์ก็จะทำงาน ถ้าคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ แสดงว่าก็ต้องมาเช็คคอมเพรสเซอร์กับ ตัว cap นะครับ เทอร์โมสตัทนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ในตู้เย็นนะครับ แล้วก็แกะออกมานะครับ นี้นะครับ เดี๋ยวเราถอดออกมานะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะลองวัดเปรียบเทียบให้ดูนะครับ กับตัวดีนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นขา2ขานะครับขาสายไฟนะครับ สายไฟต่อเข้าขานี้นะครับ แล้วก็มานี่ แล้วก็ออกขาลายขานี้นะครับ ไปที่คอมเพรสเซอร์นะครับ ทีนี้เวลาเราวัดเนี่ย เราตรวจเช็คว่า มีการต่อไฟผ่านนี้ไหมนะครับ ง่ายๆนะครับ ตั้งไปที่ buzzer เสียงนะครับ ใช้มิเตอร์นะครับ ตั้งไปที่ค่าตั้งไปที่มิเตอร์เสียงนะครับ คือเวลาเอาเข็มแตะกันเนี่ย มันจะดังใช่ไหมครับ แสดงว่ามีการเชื่อมต่อกัน2เส้นนะครับ แต่ถ้าตัวเสียเนี่ยครับ แต่ ไม่มีเสียงดังเลยนะครับ เพราะว่า สายทั้ง2เส้นมันไม่ได้เชื่อมต่อกันนะครับ ก็คือเทอร์โมสตัทนี่เสียนะครับ แต่ถ้าอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นนะครับ มันก็จะตัด แต่อันเนี้ยอุณหภูมิตัวนี้คือมันอยู่ภายนอกนะครับ อุณหภูมิร้อนนะครับ อุณหภูมิปกตินะครับ ก็มันก็ไม่ต่อไฟไปนะครับ ทีนี้มาดูตัวดีนะครับ ตัวนี้นะครับที่จะเปลี่ยนนะครับ นี่ที่จะเปลี่ยน เทอร์โมสตัทเนี่ยต้องต่อไฟไปนะครับ เพราะอยู่ในอุณหภูมิที่ร้อนนะครับ 20 กว่าองศาเห็นไหมครับ ต่อไฟไป เหมือนเราใช้เข็มแตะกันอย่างนี้นะครับ ไฟมีการต่อไฟไปนะครับ ต่อไฟมาที่ ตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์ แต่ถ้าอุณหภูมิมันเย็นลงนะครับ ตัวนี้ก็จะตัดไฟนะครับ ไม่ให้ไฟวิ่งผ่านมันแล้วก็มาที่คอมเพรสเซอร์นะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เปลี่ยนก็ การเปลี่ยนก็เปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับ ที่เราถอดออกมานะครับ นี่คือตัวใหม่นะครับ สายสีเขียวนี่คือสาย กราวนะครับ สายกาวนี่เสียบทางนี้นะครับ เสียบนี้ มันจะมีที่เสียบอยู่โดดๆอันเดียวนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายลายนะครับ เสียบนี้นะครับแล้วออกนี่นะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะหมุนอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเสียบปลั๊กไฟดูนะครับ ว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานไหมนะครับ ครับ เสียบปลั๊กไฟไปแล้วคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ พอเสียบปลั๊กไฟนะครับ มาดูคอม นะครับ คอมทำงานนะครับ มีเสียง นะครับ มีเสียงทำความเย็น คอมทำงานนะครับ มีเสียงทำความเย็นนะครับ นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ